สวัสดีครับผมภูมินทร์วิเชียรทองครับ ทีมไทยจิตเจริญดีเซลครับผม ประวัติของรถคันนี้เริ่มเดิมทีเขามาจากเป็นซูเปอร์รีโวบิ๊กเทนแล้วพอทีนี้ก็ มีการเริ่มปรับขยับของรุ่นจากบิ๊กเทนเป็นซูเปอร์รีโวแล้วก็เลยขยับตามมาเรื่อยๆเป็นรถคันนี้เลยครับประวัติส่วนตัวเดิมที่ผมเป็นคนโคราชเติบโตมาจากที่โคราชครับ เป็นเด็กเล่นรถชอบรถแต่งรถซิ่งอะไรเงี้ยครับผมก็เล่นรถทำรถมาเรื่อยๆก็ทีนี้ ที่โคราชมันเริ่มสุดมันเริ่มหมดแค่นั้นแล้วแล้วทีนี้ผมก็เลยมาหา ลูกพี่ผมที่อยู่ที่ปทุมก็เลยได้เริ่มต้นมาทำงานอยู่ที่นี้เลยครับ ยิ่งผมเรียนจบแค่ม.3 ครับผลงานของโตโยต้าที่ผมทำเมื่อก่อนตอนนี้ผมเคยทำวีโก้ในรุ่นของเทอร์โบ 3,000 เมื่อก่อนผมก็วิ่งมาลงมาแข่งจากที่อยู่โคราชนะครับก็ทำวีโก้มาวิ่งเล่นมาเรื่อยจนมาถึงซูเปอร์รีโวคันนี้ครับก็ซูเปอร์รีโวตอนนี้ครับเป็นที่รู้จักนะครับความถนัดของผมก็ถนัดที่จะ modify พวกระบบปั๊มหัวฉีดของเทอร์โบอะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะ modify เครื่องยนต์โตโยต้าได้หมดเลยหรือว่าเป็นซ่อมบำรุง รถดีเซลได้หมดเลยครับในเรื่องของการแข่งขันผมก็ตั้งอยากทำให้มันดีที่สุดอยากออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ความผิดพลาด ในเรื่องของต่างๆก็ไม่อยากให้มีแต่ทีเนี้ยถ้ามันมีผมก็จะพยายามที่จะแก้ไขให้ได้ให้ทันให้ได้วิ่งได้แข่งกับพี่ๆเขาครับถ้าอยากทำรถใช้งานขับสนุกขับแล้วไม่เบื่อคือขับแล้วไม่เป็นภาระต่อสังคม แวะมาหาเราได้ครับติดต่อได้เลยครับไทยจิตเจริญดีเซล ซิ่งได้ใช้งานได้แข่งได้ครับผม
ทางเรายังเปิดรับผู้สนับสนุนบ้างไหมครับ
ยังรับอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีใครอยากร่วมสนุกด้วยอยากมาสนุกด้วยกันอยากมาเล่นด้วยกันก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้ครับเพราะว่าทาง Toyota Racing Mania มีรถแข่งหลายรุ่นทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ได้หมดเลยครับก็แฟนเพจตอนนี้ก็มีไทยจิตเจริญดีเซลครับผมส่วนเบอร์โทรผมก็ 088 ครับ 341 4164 ครับฝากถึงแฟนๆ Racing Mania นะครับ12 ถึง 14 กันยานี้ก็ฝากไปร่วมสนุกกันที่งาน Racing Mania ที่บุรีรัมย์ ภายในงานมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายไปร่วมสนุกกันได้ครับไปให้กำลังใจนักแข่งทีมที่ตัวเองชอบครับผมเดิมทีผม ตอนแรกรถคันนี้มันเป็นของไอ้ Super Revo Big Ten ทีนี้ทางนจิต แกก็อยากแกทำปุ๊บทีนี้แกก็ไม่อยากไปจ้างคนอื่นก็เลยว่าให้ผมขึ้นมาได้ขับคันนี้ ใช่ครับก็คือเริ่มเดิมทีผมก็ไม่เคยขับรถแข่ง แต่เนี้ยแต่ว่าผมก็ขับรถส่งงานลูกค้าอะไรพวกนี้ครับอยู่ขับถนนทำอะไรขับเล่นหลังถนนอะไรพวกนี้ครับแต่ไม่เคยขับแข่ง ก็นั่นแหละก็เลยได้เริ่มมาขับรถแข่งจนทุกวันนี้เป็นซูเปอร์รีโวครับ
มีการปรับ
เริ่มต้นก็ปรับตัวก็ยากที่สุดก็คือความตื่นเต้นครับเราต้องปรับตัวให้คุ้นชินกับสิ่งรอบข้างอ๋อการไปซึ่งก็อันนั้นก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า ตัวผมไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการ battle ตรงนี้ ผมก็ ลดความตื่นเต้นให้ได้มากที่สุดอะไรพวกนี้ครับใช่แล้วส่วนการขับขี่ก็ พยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่ ตอนนี้ก็ปรับปรุงเรียนรู้กันไปควบคู่กันไปอยู่ครับ ก็แนะนำ อยากเป็นตัวขี่หรือแบบก็หนึ่งในความปลอดภัย ทั้งตัวเองแล้วก็บุคคลรอบข้าง ก็คือว่าถ้าจะอยากขับ ผมแนะนำให้ไปขับที่สนาม เพราะว่าที่สนามเขาเปิดให้ขับให้ซ้อมทุกอย่างอยู่แล้วครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเลยครับผมสองก็เรื่องความขยันครับความขยันความซ้อมอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปซ้อมมือบ่อยๆลดถ้าเกิดว่าเราอยากเก่งอะไรเราก็ต้องซ้อมขยันซ้อมครับใช่ครับโดยประมาณนี้